ปุ๊กนะคะอายุที่ 51 ปี เป็นคนที่ชอบแบบออกกลางแดด ขี่มอไซค์ออกทริปออกอะไรพวกนี้ด้วย จนฝ้ามันจะหนาขึ้นหนาขึ้นก็คือโอ๊ยตายแล้วจะทำยังไงดี ทานู่นทานี่มันก็ยังเหมือนเดิมไปพวกคลินิกรักษาผิว มันยังไม่พอใจสำหรับเราที่เราจะทำให้หน้าเราเนียนแล้วก็ดีขึ้น จนมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งลองใช้ดูซิว่าตัวนี้ดีไหมเราก็เลยลองใช้ดู พอมันทาไปมันจิ๊บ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 ตกกระจายค่ะแบบเฮ้ยทำไมมันแบบเข็มเหมือนเจาะเจาะเจาะจนแบบบางครั้งเนี่ยเราทาแต่งหน้าออกมาไปทำงาน แต่งเสร็จปุ๊บเรามาจับหน้าตรงนี้ก็เฮ้ยก็ยังเหมือนเข็มจิ้มเอ๊ะนี่ก็ยังเหมือนเข็มจิ้ม สงสัยมันคงจะทำปฏิกิริยากับหน้าเราแล้วก็เลยใช้ไปเรื่อยๆทาไปแต่ชอบตัวนี้มากเลยค่ะ ใช้ไปเนี่ยได้ประมาณสัก 2-3 เดือนหน้าจากที่เป็นฝ้าดำๆเนี่ยจางมากเลยค่ะเพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะปุ๊กชอบมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ มิกครับนพวัฒน์ สัตย์เพชรปลาย ปัจจุบันเป็นพนักงานประจำนะครับตำแหน่งผู้บริหารก็วันหนึ่งทำงานเนี่ย 8-10 ชั่วโมง ไปต่างจังหวัดบ่อยทำงานกลางแจ้ง บางครั้งไปทำ CSR เนี่ยเจอทั้งแดด เจอทั้งฝนนะครับ แล้วพอกลับมากรุงเทพเนี่ยก็มีถ่ายงานด้วยให้สัมภาษณ์ด้วย แต่งหน้าใช้เครื่องสำอางเยอะทำให้ผิวหน้าบางครั้งมันดูล้า มันดูโทรมมันดูซีดนะครับ บางครั้งลูกค้าทักเนี่ยโหผิวหน้าเป็นรอยแดงดูโทรมมากเลยมันก็เสียความเชื่อมั่นก่อนไปทำงานเลยครับก็นั่นนะครับเป็นปัญหาผิวหน้าของผมครับผมเป็นคนที่ทานอาหารเสริมวิตามินดูแลผิวเยอะมากนะครับแล้วก็ พยายามพักผ่อนให้ได้เต็มที่มีการทดลองมอยเจอไรเซอร์ทั่วๆไปบ้าง บางครั้งมีไปนวดหน้าด้วย รู้สึกว่ามันใช้เวลาคือไลฟ์สไตล์ของผมไม่สามารถ ใช้เวลาไปกับคลินิกเสริมความงามได้บ่อยๆแบบนั้นนะครับก็เลยอยาก หาผลิตภัณฑ์ที่มันตอบโจทย์ครบจบในขั้นตอนเดียวมาเนี่ยครับ แล้วผมก็มาเจอ Matarlie Deep Age Defender นะครับได้ทดลองใช้มาประมาณ 7 เดือนแล้วเนี่ยก็ผลบอกว่ามีคนทักมาเยอะครับว่าผิวหน้าเนี่ยดูแข็งแรงขึ้นนะครับไม่ซีดไม่โทรมเหมือนแต่ก่อน ผมเนี่ยเป็นคนที่เวลาจัดประชุมแล้วแต่งหน้าเยอะนะครับแต่งหน้าเยอะเนี่ยบางครั้งถ้าไม่ได้บำรุงก่อนเนี่ยเครื่องสำอางมันจะไม่ติดหน้านะครับพอได้ทาตัวเซรั่มบำรุงก่อนเนี่ยรู้สึกว่ามันติดทนทั้งวันนะครับแล้วก็แต่งหน้าเหมือนไม่แต่งอ่ะเพราะมันดูสุขภาพดีออกมาจากผิวข้างในเลยไลฟ์สไตล์ของผมการทำงานผมเนี่ยผมจะมักไม่ค่อยมีเวลาไปดูแลผิว ไม่มีเวลาไปเข้าคลินิกเสริมความงามครับแค่เซรั่ม หนึ่งกระปุกเนี่ยผมรู้สึกว่าวันนี้ผมเหมือนกับได้ทำสปาด้วยตัวเองก่อนนอนทุกคืนนะผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ผมมากครับ และอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ทำให้ผมใช้ทุกคืนก่อนนอนนะครับทำให้ผมรู้สึกว่า เหมือนอยู่สปานะครับใช้ควบคู่กับเซตผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยคือกลิ่นจะหอมมากนะครับกลิ่นหอมมันจะหอมเปปไทด์นะครับอย่างที่บอกว่า เป็นเนื้อมาสก์ก็จริงเนี่ยแต่ว่าเป็นมาสก์ที่ไม่หนักเป็นมาสก์ที่ซึมไวแล้วตื่นขึ้นมามันรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นชุ่มชื้นแบบเป็นธรรมชาตินะครับและตัวนี้ครับ Matarlie Microneedling ครับผมไปลองใช้รู้สึกว่าหน้ามันแบบ ยิบมันมีเทคโนโลยีเข็มครับที่มันไปทำเหมือนกับว่า เปิดผิวหน้าของเราเนี่ยให้สามารถซึมซับวิตามินนะครับซึมซับพวกสารสกัดต่างๆที่จะเข้าบำรุงผิวได้ผมรู้สึกใช้แล้วประทับใจแล้วมันมีสาหร่ายสีรุ้งด้วยสาหร่ายสีรุ้งเนี่ยผมไปดูแล้วเนี่ยมันมีส่วนช่วยในทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสนะครับคือไม่ใช่ขาวขึ้นนะฮะแต่ว่าดูขาวแบบกระจ่างใสขาวแบบเป็นธรรมชาตินะครับตัวนี้เวลาผมใช้แล้วเนี่ยประทับใจมากนะครับรู้สึกว่าเหมือนกับทำทรีทเมนต์อยู่ที่คลินิกเสริมความงามเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปเดินทางไปที่คลินิกเสริมความงามแล้วก็ได้ผลลัพธ์เท่ากันครับ
พี่ชื่อเบญญาดานิธินันทิกรนะคะ อายุ 65 ปีแล้ว มีปัญหาเกี่ยวกับใบหน้านะคะ ก็ลักษณะว่าหน้าเนี่ยในส่วนรอบๆหน้าเนี่ยก็จะแห้ง แต่ในส่วนของ T-zone เนี่ยค่ะก็จะมัน แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับร่องลึกอะค่ะตรง หน้าผากนะคะ แล้วก็ส่วนของข้างแก้มนะคะ ก็พยายามใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะแยะนะคะ ก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้ใช้อะไรจริงจังสักทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มาร์กหน้าเป็นจริงเป็นจัง เพราะปกติก็ไม่เคยมาร์กหน้า แล้วก็นอนนะคะ จนวันหนึ่งเนี่ยค่ะก็ได้ตัวมาร์กหน้าของ Matarlie เนี่ยค่ะมาใช้ ขณะที่เปิดดูเนี่ยนะคะ รู้ได้เลยถึงความเนื้อแน่นของครีมอะค่ะ แล้วพอมาร์กไปเนี่ยค่ะ ก็ทีแรกก็นึกว่าคืนนี้จะต้องนอนด้วยหน้าที่เหนอะหนะ แต่ปรากฏว่าไม่เลยค่ะ ชั่วไม่กี่นาทีนะคะ ครีมก็ถูกดูดซึมเข้าไปในหน้า แล้วเราก็นอนตื่นขึ้นมาเนี่ยค่ะ มาส่องกระจกดูเห็นเลยค่ะว่าความกระจ่างใสของหน้าก่อนที่เราจะนอนกับตื่นมาเนี่ยมันต่างกันนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยค่ะพี่ดาใช้มาเนี่ยทำให้รู้สึกว่าหน้าพี่ดาเนี่ยความแห้ง ตรงรอบๆหน้าเนี่ยก็ลดลงนะคะ ส่วนความมันที่อยู่ในทีโซนก็ลดลงเหมือนกัน มันเป็นความยากที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆนะคะที่จะมาใช้ที่ว่ามันจะปรับสมดุล เพราะว่าเราต้องเลือกว่าสำหรับคนหน้าแห้งหรือสำหรับคนหน้ามันนะคะในผลิตภัณฑ์ตัวอื่น แต่สำหรับ Matarlie เนี่ย เราไม่ต้องเลือกเลย เราใช้ ในชุดนี้ชุดเดียวเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะปรับสมดุลให้กับหน้าเราได้อะค่ะ
นุ้ยนะคะปกติเป็นคนมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้ามาก หน้าคือใช้อะไรไม่ได้เลยผลิตภัณฑ์ตัวไหนในท้องตลาดที่ว่าดีก็ไปซื้อมาใช้สุดท้ายก็แพ้หมดเป็นหนักมากอาการหนักมากค่ะคุณหมอเคยบอกว่าหน้าคุณเนี่ยเซนซิทีฟจังเลยเนาะทำไมแพ้ง่ายขนาดนี้ได้มาใช้ครีมตัวนี้ค่ะรู้สึกว่ามันดีมากๆใช้ไปครั้งแรกหน้าจะยิบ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 รู้สึกแบบเหมือนมันทำปฏิกิริยาอะไรสักอย่างกับใบหน้าเราใช้ไปได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผดที่เป็นอยู่เริ่มหายแล้วก็ดีขึ้น หน้าที่เคย ไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นคีลอยด์รอบหน้าตั้งแต่หูมาจนถึงคางอะค่ะฉีดยาเข็มละ 1,200 ไม่ดีขึ้นเลยอะค่ะแต่ตัวเนี้ยช่วยได้จริงๆใช้ไปประมาณ แค่อาทิตย์เดียวมันก็เริ่มลดลงแล้วค่ะพอใช้ไปสักประมาณ2อาทิตย์ใต้คางก็หายหมดเลยนี่ค่ะที่ใช้เพิ่มมาก็คือมีตัวนี้นะคะ ด้วยความที่เป็นคนชอบแกะสิวแล้วก็หน้าก็เลยเป็นรอยหลุมสิวอะค่ะใช้ตัวนี้ไปแล้วมันก็ทำให้ ผิวเรียบขึ้นนะคะหลุมสิวรอยหลุมสิวก็ตื้นขึ้นแล้วก็ค่อยๆจางลงอะค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้ตัวมาร์กหน้าใสนะคะแรกๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นานๆใช้ครั้งหนึ่งอะค่ะเพราะว่าขี้เกียจทำแต่พอลองมาใช้ดู เช้าตื่นมาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าหน้ามันใสขึ้นนะคะเดี๋ยวนี้ก็เลยมาร์กทุกวันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจงรักชัยมงคลค่ะ หรือเรียกว่าพี่หนิงนะคะ อายุ 38 ปีค่ะ มีปัญหาผิวหน้าก็คือ หน้าค่ะเป็นฝ้าเกิดจากแดดนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยก็จะมีผดเม็ดเล็กๆขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราค่ะเวลาโดนแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหงื่อออกเราจะรู้สึกว่าคัน แล้วมันคันแบบยิบๆทั้งหน้าเลยค่ะ แล้วก็มีปัญหาตรงจุดที่ว่ารูขุมขนกว้าง เป็นคนที่เคยเป็นสิวแล้วก็แกะ แล้วก็มีแบบในส่วนของชอบใช้ครีมที่เขาบอกว่าตรงนี้ดีตรงนี้ดีค่ะ ใช้มาทุกครีมเลยก็เลยทำให้มีสารสเตียรอยด์ที่อยู่บนใบหน้าของดิฉันเองเนี่ยที่แก้ปัญหานี้ค่ะ ดิฉันอยากจะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ค่ะที่ดิฉันชอบมากเลยก็คือหลังจากที่ใช้ตัวอื่นนะคะ รู้สึกว่าพอเราทาหน้าไปอะค่ะ ซึ่งเราเองเนี่ยเคยผ่านครีมมาเยอะมากๆ ใช้ครีมมาเยอะมากๆ เรารู้สึกแค่เราทาไปแบบนี้ค่ะ เรารู้สึกว่าผิวเราค่ะ มันกระชับขึ้น ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ หน้ามันกระจ่างใสมากๆ เราจะตื่นมาเราดีใจมากๆค่ะ ไปส่องกระจกนะคะ หน้ามันดีขึ้นมากๆ ดีใจมากที่ได้ใช้ตัวนี้
จริงๆเหมาะกับผิวทุกรูปแบบเลยค่ะ เพราะว่าเป็นตัวเหมือน First Serum ที่จะช่วยเปิดผิวของเราให้รับสารบำรุงได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าจะไม่ค่อยแนะนำให้กับคนที่เป็นสิวอักเสบมากๆ อาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ ตัว Micro Needle ของเราก็จะช่วยเปิดผิวทำให้รับสารบำรุงได้ดียิ่งขึ้นแล้วในตัวนี้เราก็มีสารบำรุงที่เกี่ยวกับความกระจ่างใสอยู่ครบถ้วนเลยค่ะ ก็จะมีไดเปปไทด์โมเลกุลเล็กนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวอะค่ะ ดูกระชับตื้นขึ้น เพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาสามารถเคลมได้ว่าเป็น Botox like peptide ค่ะ ก็คือการทำงานคล้ายๆกับโบท็อกเลยทำให้ผิวเราที่จากเครียดๆอยู่เนี่ยค่ะผ่อนคลายทำให้ริ้วรอยมันดูตื้นขึ้น ดูจางลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผสานกับตัวสาหร่ายสีน้ำตาล ที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินด้วยค่ะ ซึ่งสาหร่ายสีน้ำตาลตัวนี้ค่ะ หาได้ยากมาก พบทางตอนเหนือของประเทศฝรั่งเศสเท่านั้นค่ะ เป็นทะเลทางตอนเหนือ กลุ่มคนที่มีริ้วรอยหรือเริ่มมีริ้วรอยค่ะ จริงๆ สักอายุ 20 ก็สามารถใช้ได้แล้ว เพราะว่าริ้วรอยค่ะ เราต้องดูแลตั้งแต่ก่อนเขาเกิด เพราะถ้าเรามาดูแลตอนเขาเกิดแล้วมันจะค่อนข้างยาก ค่ะ ก็คือตัวไดเปปไทด์ที่เราพูดไปข้างต้นนะคะ ก็จะทำหน้าที่เหมือนโบท็อกซ์เรามีเซลล์ของเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ในการยึดเวลาเราขมวดคิ้วมันก็จะยึดแบบนี้ค่ะ แต่ตัวเนี้ย มันจะทำให้ผิวเราไม่จับกันเป็นแบบนี้ค่ะ ทำให้มันคลายตัว ทำให้ ผิวเราไม่มีริ้วรอย ก็คือมี shea butter กับวิตามินอ e ที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีค่ะ แล้วก็ตัว shea butter เนี่ยก็จะช่วยเคลือบผิวทำให้ป้องกันน้ำออกจากผิวตอนเวลาเรานอน แล้วก็วิตามินอ e ก็เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวด้วยค่ะ มี White Peptide Encap ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็น ตัวที่จะไปช่วยเกี่ยวกับความกระจ่างใสแบบ 3 กลไกของร่างกายเลย ก็คือทั้งการสร้างเมลานิน ยับยั้งการส่งต่อ แล้วก็เปลี่ยนจาก เมลานินสีเข้มเป็นเมลานินอีกสีหนึ่งที่เป็นสีอ่อนกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยครอบคลุมในเรื่องของความกระจ่างใสได้ดีค่ะ Swiss Ice Wine ค่ะ คือเราจะเก็บตัวนี้ค่ะในณอุณหภูมิติดลบ เพื่อให้คงคุณสมบัติองค์ประกอบต่างๆค่ะขององุ่นได้ดี แล้วก็นำมาสกัดด้วยเทคโนโลยีที่เป็น green technology ค่ะ แล้วก็ได้สารสกัดตัวนี้ออกมาจะช่วยเกี่ยวกับความตึงกระชับของผิวค่ะ คือจะเห็นผลใน 28 วันเลย แต่บางคนก็อาจจะเห็นผลในข้ามคืนเลย เราเลยมาใส่ในตัว Overnight Mask นี้ค่ะ แล้วเราก็เก็บเกี่ยวในอุณหภูมิที่ติดลบ ซึ่งสารสำคัญบางอย่างค่ะ มัน sensitive ต่อแสงต่อความร้อนอย่างเงี้ยค่ะ แต่การกระทำแบบเนี้ยทำให้คง สารสำคัญขององุ่นไว้ได้อย่างดีค่ะ ถ้าเราใช้มือคนเก็บอะค่ะ ก็จะลดความบอบช้ำตรงนี้ลงไปได้ ทั้งสองตัวนี้ได้รางวัลโนเบลก็คือตัว fullerene กับ Mela Zero ค่ะ ซึ่งตัว fullerene เนี่ยนะคะก็คือเป็นสาร super antioxidant ที่ดีกว่าวิตามินซีถึง 172 เท่าค่ะ ตัวอนุมูลอิสระหรือ oxidant ที่เรารู้จักกันในทั่วไปเนี่ยค่ะ เป็นต้นกำเนิดของปัญหาผิวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฝ้าสิวกระจุดด่างดำต่างๆค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ถ้าเข้าไปในร่างกายแล้ว สามารถ antioxidant ตัวนี้ออกไปได้ ก็จะทำให้ผิวเราสุขภาพดีค่ะ คือตัว fullerene นะคะเป็นคาร์บอน 60 จะมีลักษณะเป็นทรงกลมค่ะ แล้วก็ bond มากับ hyaluronic acid ซึ่งจะช่วยทั้งความชุ่มชื่น และความกระจ่างใสของตัวมันค่ะ แล้วก็ Mela Zero ตัวนี้ค่ะก็จะช่วยเรื่องของความกระจ่างใสที่มีประสิทธิภาพมากกว่า arbutin ถึง 2 เท่าค่ะ ปกติแล้วร่างกายเราจะมีการกำจัดเซลล์ แต่ตัวนี้ค่ะจะไปตุ้นให้เกิดการกำจัดเม็ดสีเมลานินออกไปจากผิวให้มากขึ้นทำให้เผยผิวที่กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามีการส่งไปตรวจสอบที่ Asia Derm Scan นะคะ โดยใช้กลุ่มตัวอย่าง 30 คน ซึ่งตัวนี้ค่ะเราก็ได้ Dermatological Tested เข้ามาด้วย ซึ่งสารของเราค่ะจะปลอดภัย มีอาการแพ้น้อยค่ะ เพราะว่าเราได้ทำการทดสอบมาแล้ว เราสูตรตัวพวกนี้นะคะ ก็จะเป็น paraben free steroid free แล้วก็ hydroquinone free ค่ะ เราไม่มีสารอันตรายใดๆเลยค่ะ ทำให้สามารถมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ อ่อนโยนต่อผิวที่แพ้ง่ายค่ะ
สำหรับ Matarlie Makeover วันนี้ครับเราก็มีการเชิญผู้ใช้จริงครับได้มา ถ่ายทำนะครับอัดคลิปแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะเพื่อมอบความประทับใจนะครับให้กับทุกท่านแล้วก็เป็นตัวอย่างของผลลัพธ์นะครับของสินค้า Matarlie ทั้ง 3 ตัวของเรา ผมเชื่อว่า ประสบการณ์จากผู้ใช้จริงในวันนี้เนี่ยจะทำให้ทุกท่านได้เกิดความประทับใจเกิดความเชื่อมั่นในสินค้าในแบรนด์ Matarlie มากขึ้นวันนี้ครับ ผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยก็ทุกคนก็ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพรวมถึงตัวผมเองเนี่ยผมอายุเพียงแค่ 25 ปีและเป็นผู้ชายด้วยเนี่ยยังให้ความสำคัญเลยผมเชื่อว่าผลิตภัณฑ์นี้นะครับจะตอบโจทย์กับทุกกลุ่มทุกวัยวันนี้ทุกท่านสามารถ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับไม่ต้องเดินทางไปเข้าคลินิกเสริมความงามนะครับ เสียเวลาด้วยนะครับเสียค่าใช้จ่ายด้วยวันนี้ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าถึงสินค้าดีความรู้สึกเหมือนไปทรีทเมนต์นะครับความรู้สึกเหมือนทำสปาเนี่ยด้วยงบเพียงแค่ไม่กี่พันบาทครับ